แนวแล้วก็น้องกบฟรุ้งฟริ๊งนะคะ วันนี้เอ๋พามานะคะที่แก่งกระจานแล้วก็มีคาเฟ่แนะนำค่ะ คาเฟ่ชื่ออะไรคะ
ชื่อ Plala plearn The Journey ค่ะ
เพลาเพลิน The Journey นะคะ มาดูตรงนี้นะคะเขาแต่งร้านน่ารักมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีพี่ช้างนะคะ แล้วก็ดูข้างบนนะคะสวยมากค่ะ ตามผมมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะหมอนก็จะเป็นหมอนจะเป็นลายเสือดาว นี่ลายเสือดาวตะมุตะมิแบบนี้นะคะ น่ากอดมากเลยค่ะ ตามไปมาเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ นะคะ ร้านก็จะสวยมากนะคะ ตกแต่งสวยนะคะ ตรงนี้ค่ะ signature ของร้านจะมีนะคะ ซีรีส์ปลาทูสี่รสนะคะ ชุดข้าวเหนียวสามหน้า แล้วก็ตามมาด้วย Journey เมนูทั้งหลายแหล่นะคะ ดูเมนูต่างๆนะคะ สนนราคาก็น่ารักมากนะคะ ไม่ได้ เป็นราคากันเองมากนะคะ ตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะคะ มีโซดา มีชา มีกาแฟนะคะ ของโปรดของเอก็คือแมคคี คาราเมลแมคคีโต้นะคะ ตอนนี้ signature ร้านเป็นอะไรคะ
อันนี้จะเป็นสมูทตี้มะยงชิดค่ะ
มาดูหน้าตากันหน่อยสิ อันนี้ค่ะ สมูทตี้มะยงชิด
จะเป็นน้ำค่ะ
เอจะบอกว่าตัวนี้เป็นสมูทตี้มะยงชิดเนี่ยคือเป็นน้ำแต่ตัวเนี้ยเป็นมะยงชิดชีสซึ่งอร่อยมากๆเหมือนกันนะคะ
ใช่
เอขโมยน้องมาถ่ายรูปแต่ว่าเอก็จัดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้กับเอชาแนลแล้วก็น้องกบฟรุ้งฟริ๊งด้วยนะคะ แล้วเอจะพาไปเที่ยวไหนต่อก็ติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย